รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและ E ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการผู้หญิงทำมาหากินโอ้โห
วันนี้เรามาหากินไกลมาก
แล้ว
อยู่ไหนคุณแม่เราอยู่ไหน
เราอยู่ไหน
นครศรีธรรมราช
ไปทำอะไร
มาหาไข่
คุณผู้ชมไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ งอแง กระจองงอแง อยู่ไม่เป็นสุข ยังไงก็จะมาหาวัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ให้ได้ วันนี้ก็เลยจัดให้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแอร์เอเชีย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทั้งนำพาเราแล้วก็จะนำพาเรากลับอย่างปลอดภัย
คุณแม่คะ
บริการดีดี
คุณแม่มานครคุณแม่ห่อข้าวมากินด้วยเหรอ
นอนลงไป นอนลงไป
ตายแล้วดูสิ
โอ้ขึ้นมาทำไมเรา
พกปิ่นโตมา
แล้วออกแดดกันแบบนี้คุณแม่
วันนี้เราไม่กลัวแดดเลยค่ะ เพราะว่าเรามี
นี่เลยจอลีน่าพลัส
ครีมกันแดดค่ะใช้ง่ายพกสบายด้วย
คุณผู้ชมค่ะพวกเรานี่นะคะ ไปไหนไม่เคยกลัวแดดเลย เนื่องจากว่าเรามีครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
นี่จะบอกว่าวันนี้นครศรีฝนไม่ตกแต่แดดร้อน
แดดแรงมากค่ะ
ไม่ได้
นี่อยากบอกนะคะว่าครีมกันแดดโจลีน่าพลัสสามารถทับไปในรองพื้นได้เลยรับรองว่ารองพื้นยังอยู่ค่ะ คุมมันกันเหงื่อด้วย เมื่อเราสวยแล้วเราพร้อมแล้วเราจะไปที่วัดเจดีย์ไปหาไอ้ไข่
ก่อนจะไปเสริมเฮงสี่แม่ของเราก็ขอเสริมสวยก่อนค่ะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับหน้าใสไม่กลัวแดดของแม่แม่เขาละสวยพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ แดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่กลัวหรอกจ้าไม่กลัวหรอกจ้า
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส ปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมัน คิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชม ว่านครศรีธรรมราชจากเมืองรองตอนนี้กลายเป็นจุดหมายหลักที่ผู้คนต่างศรัทธาเลื่อมใสเดินทางมากราบไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กันทั้งนั้นเลย จากวัดเล็กๆ มองเห็นแต่ทุ่งนาเหนือที่ประมาณ 9 ไร่ ปัจจุบันพัฒนาขยายขอบเขตไปเกือบ200 ไร่แล้วค่ะ จากการทำบุญของผู้คนทั่วสารทิศนี่สี่แม่ของเราก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมาทำบุญเสริมดวงขอพรกับไอ้ไข่กับเขาด้วย
เอาล่ะมาถึงตรงนี้เราขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ขอเอาหน้ากากออกนิดนึงเนื่องจากว่าเราได้ขออนุญาตทางคณะกรรมการของวัดนี้แล้วนะคะ แต่ละคนนี่ถือว่านวลเป็นครั้งแรกนะคะที่มาตื่นเต้นมาก
เคยมาที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เจอกี่ครั้งแล้ว
หนูถ้ามาไหว้หลังจากที่ไอ้ไข่มีชื่อเสียงโด่งดังในครั้งแรก แต่สมัยก่อนนู้นตอนมาเดินสายเคยมานอน
อันนี้ของพี่ไฮเป็นครั้งที่
4 นี้แล้วค่ะ
แล้วทุกคนเคยขอพรหรือยังคะ
ตักหรอตักแค่มากราบเฉยๆ
ของสูนี่ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะก็คือแบบว่ายังไม่ได้มานะครั้งนี้ที่มาก็คือตั้งใจเหมือนมาแก้บนเลยนะ ก็ถือโอกาสมาแก้บนเพราะว่า
เพราะ นึกในใจไว้
เพราะว่าขอแล้วท้าทายเขาแล้วมันได้จริงๆพอได้ปุ๊บมาเนี่ยก็เลยเหมือนแบบ มาแก้บน
เราก็ตามพี่สุมาอีกทีหนึ่งพี่สุพอเริ่มมีแฟนๆรู้ว่าจะมาที่วัดเจดีย์เท่านั้นแหละ ในไลน์เนี่ยขึ้นมาเป็นหมื่นกว่าคอมเมนต์น่ะ
จากที่สั่งน้ำปลาร้าสุนารีตอนนี้ถามว่า
ขอ3ตัวตรงนะ
ทางเราเองเพราะงวดที่แล้วก็ติดปลายงวมมานิดนึงก็เลยอยากจะติดสอยห้อยตามคุณสุนารีมาสักหน่อย
ของเขาแรงก็เจ้าแม่คนนี้นะคะ
ตอนก่อนอื่นนะอยากให้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ตามพวกเรามาเพื่อที่จะมาบนหรือมาขอในสิ่งต่างๆที่เราอยากจะขอกันเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่เราไม่เคยรู้ประวัติไม่เคยรู้ตำนานไม่เคยรู้เลยว่าเป็นยังไงวันนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดเจดีย์เนี่ยได้มาเล่าเรื่องราวแล้วก็ตำนาน
ดีค่ะเนาะ
พี่หน่อยจ้าสวัสดี
พี่หน่อยสวัสดีค่ะ
พี่หน่อยสวัสดีค่ะ
พี่หน่อยจ๋าการมาไหว้ไข่ที่ถูกต้องเนี่ยเราเล่าให้เขาฟังเหรอว่าเรามา
เรา
มีจุดประสงค์อะไร
ใช่ค่ะเรามาถึงก็เราเพิ่งมาครั้งแรกก็บอกเลยว่าชื่ออะไรมาจากไหนและสิ่งที่ขอเป็นอะไรถ้าสำเร็จเราจะเอาอะไรมาเป็นการตอบแทน
แล้วส่วนใหญ่เขามาขออะไรกันนะคะพี่จ๋า
เหมือนกับว่ามีร้านมีธุรกิจและขอยอด ถ้าได้ตามยอดตามเป้าก็มาแก้มาคืนให้เขานิดๆหน่อย
อันนี้บอกคุณผู้ชมต่อด้วยว่าเห็นไหมคะว่าวิธีการขอก็จะมีหลักการและที่สำคัญคุณต้องทำด้วย
ใช่
ขอเฉยๆแล้วไม่ทำ
ขอแล้วนอนอยู่บ้านก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะไข่จะไม่ช่วยคนขี้เกียจค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ก็คือการขอได้ไหว้รับนี่แหละค่ะเมื่อขอได้สิ่งที่หวังแล้วก็ต้องมาแก้บนตามสัจจะวาจาที่ได้ให้ไว้กับไอ้ไข่
ตกลงเราก็เห็นไอ้ไข่ตลอดเลยอันไหนคือองค์ดั้งเดิม
ไอ้ไข่ องค์แรกนะคะจะเป็นองค์นี้เลยค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยเหรอคะด้านหลังเนี่ยเหรอ
หล่อเลยค่ะ
องค์นี้คือองค์ที่ว่าแกะสลักครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่องค์ดั้งเดิมแต่ก่อนเป็นไม้ทองหลาง แล้วก็มันผุพังไปแล้ว
ผุพังไปแล้วใช่ไหม
ตามวันเวลา
ใช่แล้วก็มา
แล้ว
อันนี้เป็นไม้ตะเคียน
ใครเป็นคนแกะคะ
คนที่แกะก็คือเป็นพ่อใหญ่เที่ยงค่ะ
จะมีรูปปั้นพ่อใหญ่เที่ยง
พ่อเที่ยงหักก็คือองค์นี้ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์จำลองตรงนี้ทำไมผู้ใหญ่เที่ยงถึงสร้าง
พ่อใหญ่เที่ยงนิมิตฝัน
ว่ามีเด็ก
ว่าคืนนึงฝันว่ามีเด็กมากับพระแล้วก็มาบอกว่าแกะรูปเราให้หน่อยแล้วเอามาไว้ที่นี่คือวัดเจดีย์เราจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสักทีคราวนี้องค์ไอ้ไข่ก็เริ่มมาแล้วจากรูปภาพด้านล่างก็มาจากนิมิตเหมือนกันเขาก็คนวาดเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นองค์อย่างนี้ก็เกิดมาจากการที่ว่าคนเขาแก้บนแล้วก็นำมาถวายปลุกเสกพร้อมกันเวลาเราทำวัตถุมงคลนะคะ
พี่หน่อยมีไหมแบบคนที่แบบลบหลู่แล้วเจอดีอย่างเงี้ย
ลบหลู่เจอดีมันมีตำนานของคนที่เป็นทหารมาพำนักอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็แบบท้าทายนิดๆหน่อยๆว่ามันจะมีจริงไหม
เนาะ โอ้
หลังจากนั้นนะคือนอนไม่ได้กันทั้งกอง
อืม
ก็ต้องลุกมาขอขมาถึงจะได้นอนกันต่อค่ะ
โอ้โห
เราแนะนำให้ไปไหว้องค์นี้ด้วยไหม
งั้นเราไปไหว้องค์จริงเนาะ
ค่ะก่อนไหว้ไข่นะคะเราต้องไหว้ของพ่อท่านเจ้าวัดก่อน
คะค่ะ
ฮะ
พ่อท่านเจ้าวัดเนี่ยค่ะแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ร้างแล้วก็
อ๋อ
ก่อนที่จะสร้างอุโบสถหลังนี้มันจะเจอวัตถุ พวกโบราณนะคะ
วัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็เล็งเห็นว่าตรงนี้ต้องเป็นอุโบสถหลังเก่าแน่เลยก็เลยสร้างทับหลังนี้มาอีกที
อ๋อ
โอ
หนึ่ง
อืม
แล้วพ่อ้ท่านเจ้าวัดก็องค์นี้เลยค่ะองค์สีดำเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนแล้วค่อยขอพรในไข่
อ๋อ
พี่หน่อยบอกเลยนะคะว่าตำนานเล่าขานถึงไอ้ไข่มีเยอะมาก ก็ขึ้นอยู่กับใครว่าจะเชื่อแบบไหนศรัทธาแบบไหนค่ะ ซึ่งวัดเจดีย์นั้นแต่เดิมเคยเป็นวัดร้างมาก่อนค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ มีพ่อท่านเจ้าวัดพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดเจดีย์ประดิษฐานอยู่ค่ะ สมัยก่อนชาวบ้านมักพบเห็นเด็กผู้ชายแก้ผ้าอายุประมาณ10 ขวบวิ่งเล่นอยู่รอบๆพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ บ้างก็ไปเจอในฝันค่ะว่ามีเด็กวัดอยู่ที่วัดเจดีย์เมื่อชาวบ้านเกิดเหตุเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรแล้วก็จะเข้าไปกราบไหว้บนบานแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือมาตลอดเลยล่ะค่ะ ชาวบ้านเชื่อว่าไอ้ไข่นั้นยังคงอยู่ที่นี่ค่ะ ยังคงดูแลรักษาวัดสั่งสมบารมีมายาวนานคู่กับวัดเจดีย์อันนี้เป็นความเชื่อคร่าวๆนะคะ ยังไม่สามารถสรุปที่มาที่ไปได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกของคนที่มาครั้งแรกนะรู้สึกทึ่ง แล้วก็ได้เห็นถึงแรงศรัทธาของผู้คนคุณผู้ชมถ้าหากว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้รับพรหรือไม่ได้ประสมปรารถนาอะไรจะไม่มีภาพเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาขอให้มาด้วยความศรัทธาและความตั้งใจจริงๆใครที่มีเวลาหรือว่ามีโอกาสก็แวะมาได้นะคะเหมือน
ค่ะ มาใกล้ๆ
จริงๆ
กับที่เรามา
นี้เองอยู่ในประเทศไทยนี่เองนะคะที่
ใช่ ใช่ค่ะ
อำเภอศรีชนนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ต้องบอกนะคะว่าบุญกุศลที่เราทำมาแล้วมีเท่าไหร่ไข่ก็คงจะให้ได้เท่าที่เรามีเท่านั้น
ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรา
แต่ก็อยู่ที่บุญวาสนา
แต่เมื่อกี้เราก็ขอเยอะอยู่นะคะ
ก็เอาที่เท่าที่บุญได้ <laughs> บางทีรางวัลที่หนึ่งมันมีหลายใบ อาจจะถึงเราใบ2ใบ5ใบ10ใบก็แล้วแต่ไข่ที่จะให้นะลูกนะ
คุณผู้ชมค่ะโดยพื้นที่ทั่วไปก็ได้มีการจัดระเบียบให้อย่างดีนะเราสามารถที่จะนอกจากบนเสร็จเรียบร้อยก็มาเดินหรือว่ามาถ่ายรูปหรือว่ามาสักการะองค์พระหลายๆตึกแต่สงสัยไหมคะ
ว่า
วัดเจดีย์แต่ยังไม่เห็นเจดีย์
วัดเจดีย์ เราเห็นไอ้ไข่แล้วแต่เรายังไม่เห็นเจดีย์พี่หน่อยจ๋า
เออนั่นสิ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อ่า
นี่คือมณฑปที่มีชิ้นส่วนเจดีย์โบราณของวัดเจดีย์อยู่ค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้ว พระสอนอดีตเจ้าอาวาสวัดเบิก ได้รื้อซากเจดีย์เพื่อนำอิฐไปสร้างพระอุโบสถ ส่วนของเจดีย์จึงเหลือฐานกับยอดไว้ ปัจจุบันชิ้นส่วนของเจดีย์โบราณจึงถูกประดิษฐานอยู่ในมณฑปแห่งนี้ เดินมาเจอแผงลอตเตอรี่เรียงรายแบบนี้ <laughs> แม่ของเราจะอดใจไว้ได้อย่างไรกันนะ
แผงลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพื้นที่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เราเสียค่าที่ไหม
ไม่ต้องเสีย
อุ้ยหมูดีจังเลยอ่ะ
นี่จะมีหน้าที่อยู่ 12 กลุ่มแล้วก็เวียนไปเรื่อยๆ
ค่ะอ๋อก็ช่วยงานวัดไปนะพี่
ใช่ค่ะ
ขัดห้องน้ำ
ทำความสะ
ทำความสะอาดวัดแล้วเก็บ
ใช่ รอบโบสถ์ก็
ดอกไม้
หน้าที่แก้บน
ความสะอาดเคลียร์กระถางธูป
ใช่ค่ะ
ถูพื้นที่ต่างๆที่
คุณ
ช่วยงานในวัด
จ่าย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือยาวไปเลยเหรอ
ยาวๆค่ะ แล้วก็เลี้ยวข้างในจะเป็นของแม่ค้าชุมชนเหมือนกัน
โอ้คุณผู้ชมอันนี้ก็น่ารัก ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนได้
คนในพื้นที่ได้มีอาชีพอ่ะ
พี่หน่อยจ๋าที่เราเห็นร้านค้าอยู่เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าในชุมชนทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านแถวๆนี้เลยค่ะแล้วเรามีหน้าที่กันทำด้านในด้วยแล้วก็มาช่วยขายของ
คุณแม่
อะไร
เห็นของกินไม่ได้
เดี๋ยวเราถามแม่ค้าชาวบ้านแถวนี้หน่อยไหมคะว่าเขาศรัทธาไอ้ไข่ยังไงขนาดไหนเนาะ พี่สุ โอ้สวัสดีค่ะ
พี่สุนารีเหรอคะ
คนละสุ พี่สุคะ เคยได้รับสิ่งที่ขอจากไอ้ไข่ได้
สมหวังเลยจ้า
เคยขอให้ไอ้ไข่ช่วยอะไร
เรื่องวัวหายได้เลยแล้วไม่หาย
วัวพี่สุเขาเคยวัวหายแล้วก็ไปขอไอ้ไข่ให้ช่วยอย่างเงี้ยเหรอฮะเจอไหมจ๊ะ พี่สุคล้องไอ้ไข่ด้วยไหมขอชมหน่อยนะเป็นขวัญตาเป็นบุญตา
เดียวกับของพี่ไฮไหม
นี่
อร่อย
นี่
คุณแม่จ๋า
อันนี้เม็ดแตง
ฮะเป็นเม็ดแตง
62
รุ่น62เหรอฮะ
รับเหลือล้น
ขอบคุณพี่สุนะที่สั่งให้หนู
ใครมาวัดเจดีย์ไหว้พระขอพรกับไอ้ไข่แล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนชาวบ้านด้วยนะคะชิมอาหารพื้นถิ่นช้อปปิ้งของพื้นบ้านในราคาที่แสนสบายกระเป๋าคนที่นี่ใจดีแล้วก็เป็นมิตรมากๆค่ะดูขนาดสี่แม่พิธีกรของเรายังอดหยอกล้อกับบรรดาแม่ค้าที่นี่ไม่ได้เลยคุยเก่งกันทุกคน
หูหนูไม่มีรูหูหนูไม่มีรู
หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มี
ของคุณแม่อุไรของแกเคยหล่นไปในบ่อ
ค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะหล่นไปในบ่อน้ำ
มันลึกหลายเมตร
อะไรหล่นไปอะแม่
แจสิลูก
กุญแจ
จ้า
ลึกไหมบ่อลึกไหม
40 เมตรเลย
โอ้โห
แล้วคุณแม่ทำยังไงคุณแม่ทำยังไง
ใช่ไม่ถอยลงมาเลยลูก
แล้วก็ขอให้ไข่ช่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วยบนในไข่แล้วใช้ไม้ตะขอ
40 เมตรนี่
ลึกมากเนาะ
ลึกมากแล้วใช้ตะขอเกี่ยวไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาง่ายๆนะ
ได้ไหมได้คืนไหม
ได้
ได้ลูกได้
แม่
ดีใจอ่ะ
แม่ห้อยอะไรอยู่อ่ะ
ไอ้ไข่ที่ลูก
รุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหนอะ
แรกล็อกเก็ตลูก
รุ่นแรก
รุ่นแรกร็อกเก็ตค่ะ
ล็อกเก็ตไอ้ไข่
แม่จ๋าเอาเอกหัวให้หนูตะเกียสิเนี่ยเหรียญเนี่ย
คนนี้บอกผ่าน
นี่ออก tv ช่องไหน
อันนี้ผู้หญิงทำมาหากินช่องวันค่ะคุณแม่
แม่กดเลข31นะเลข3กับเลข1
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพความอบอุ่นนะสิ่งหนึ่งที่เราได้คือเราได้แน่ๆว่าความอบอุ่นความเข้มแข็งความสามัคคีในชุมชนเขาก็มาขายของกันมันเป็นวิถีอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นวิถีแล้วก็ความเชื่อของชุมชน มันรู้สึกว่า มันมีความเป็นปึกแผ่นนะคุณแม่เนาะ
ใช่และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะคนในแถบนี้ทั้งหมดเลย จะพูดว่าทุกคนอยู่ดีกินดีก็เพราะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พูดแบบเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเต็มไปด้วยความเชื่อและความศรัทธาและเป็นวิถีของพวกเขา เนาะเป็นวิถีของพวกเขาคุณผู้ชมเรายังไม่ได้หมดแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปต่ออีกยังไม่หมดแค่นี้กินเงาะให้อิ่มก่อนเอาแรงไว้เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวค่อยดู
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
อิ่มบุญอิ่มใจกันแล้วก็ได้เวลาอิ่มท้องค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาให้ถึงเมืองคอนก็ต้องแวะลิ้มชิมรสชาติขนมจีนให้ได้นะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงนะ สี่แม่ของเราจะพลาดได้ยังไงขอแวะร้านขนมจีนป้านีค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านเล็กๆเพิงง่ายๆอยู่ริมถนนแบบนี้ แต่บอกเลยนะคะว่ารสชาตินั้นไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
และนี่ก็คือพี่แจ่มคนงามเมืองนคร เจ้าของร้านขนมจีนป้านีร้านนี้
ใจขายอะไรบ้าง
เจมก็มีกล้วยทอดแล้วก็ขนมจีนพวกเนี้ยค่ะ
ขนมจีนมีขนมจีนอะไรบ้างจ๊ะ
มีแกงเขียวหวาน
น้ำยา
น้ำแกงป่า
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ไตปลาค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้า
จนถึงกี่โมง
บ่าย 3ค่ะ
บ่าย 3นี่หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
คุณแม่เห็นเขาว่ากันนะเมื่อก่อนเนี่ยน้องแจ่มเนี่ยขายของอยู่เนี่ยเมื่อก่อนขายไม่ดีนะ
ใช่
แล้วก็ไปขอน้อง
ขอตะไคร้ค่ะ เมื่อตอนเที่ยงใช่ไหมคะลูกค้าไม่มีเลยตั้งแต่เช้า ก็บอกว่าไอ้ไข่เดี๋ยวหนูจะจุดประทัดให้นะอะไรแบบเนี้ยก็มาเต็มเลยทีเดียวก็20 กิโลก็หมดไป
ตั้งแต่วันนั้นก็คือพูดอย่างนี้ตลอด
ค่ะใช่ก็ขอแกมาตลอดนะคะ
ได้เลยครับ
น้ำยาร่อยแรงชวนหม่ำมากๆเลยค่ะ แต่ละรสชาตินี่พี่แจมบอกเลยนะคะว่าเป็นสูตรเด็ดฝีมือของป้านีแม่สามีนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปดูขนมน้ำแกงขนมจีนกันไหมคะเดี๋ยวไปดูน้ำแกงขนมจีน ก็จะมีน้ำยา น้ำพริกหวาน ค่ะแล้วก็เป็นน้ำแกงป่า
อันนี้แกงเขียวหวาน
จ้านี่จะเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็เป็นน้ำพริกหวาน
ก็ตักมาเรื่อยๆนั่นแหละแกงเป็นหม้อใหญ่แล้วก็ตักอุ่นมา
แม่ชอบกินเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ใช่ที่หนูกินแรกที่บอก
แกงไตปลาค่ะ
อันนี้ค่ะ
อ๋อน้ำแกงป่า
น้ำแกงป่า
คนชอบกินผัก
ค่ะน้ำแกงป่า
อย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมแม้จะเป็นเพิงเล็กๆ แต่ก็มีคนแวะเวียนมากินไม่ขาดสายนะ ถ้าไม่รสจริงไม่ดีจริง ไม่อยู่ตรงนี้มาได้นับ10 ปีแล้วค่ะ ที่สำคัญเลยนะ ราคาเนี่ยไม่แพงค่ะคุณผู้ชม จานละ20 20 เท่านั้น โอ้โห my god จัดมาละลานตาเนื้อกินจริง ๆ เชียว ขอมั่มก่อนนะคะ อันแน่อิ่มท้องสบายใจกันแล้วเนาะดูหน้าตาสดใสกันเลยทีเดียวเชียว แม้จะตากลมตากแดดกันมาทั้งวันค่ะ แต่ก็ยังดูสดชื่นสดใสผ่องใสกันอยู่นะคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่อิ่มบุญเท่านั้นค่ะ แต่ว่าสี่แม่ของเราเนี่ยเขามีสิ่งที่ปลื้มปริ่มใช้แล้วชอบใช้แล้วโดนใช้แล้วถูกใจ จนเก็บไว้ในใจไม่ได้ ต้องขอขยายความกันที่เมืองนครศรีกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเราไปทั้งวันนะวันนี้
สนุก
อบอุ่นมากอบอุ่นไหม
อบอุ่นมากไม่รู้สึกเหนื่อยทั้งที่มันร้อนมากแล้วแดดแรง
แดดแรงมากคุณผู้ชมค่ะวันนี้แล้วไม่รู้สึกร้อนเพราะว่าความอบอุ่นของชาวบ้าน ก่อนลงรถอ่ะคุณผู้ชมค่ะเราจัดครีมกันแดดโจลีน่าพลัสกันไป
นี่
แล้วเราจัดในระหว่างวันอีกด้วยนะ
ค่ะคือต้องบอกเลยคุณแม่ไม่ว่าเราจะตากแดดหรือว่าอยู่ในสตูเราสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะตอนหนูทอดปลาหนูก็ใช้
จริงเหรอ
ใช่แล้วทาแล้วแบบว่าตักระหว่างวันนะมาทาได้ตลอดเวลา
คุณผู้ชมค่ะจริง ๆ แล้วเนี่ยตามหลักการนะตามผลวิจัยเนี่ยเขาจะบอกว่าครีมกันแดดอะทาแค่เช้าอย่างเดียวไม่พอหรอกมันต้องทาระหว่างวันด้วยทีเนี้ยด้วยความที่เราเจอครีมกันแดดที่มันเป็นเนื้อหนาๆการทาระหว่างวันมันยิ่งทำให้เราไหลเยอะ
แล้วมันอุดตัน
เราจะไม่ชอบแต่สำหรับครีมกันแดดโจลิน่าพลัสแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้แล้วคุณผู้ชมค่ะสำหรับทาระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมงทาได้เลยเหมือนเราอย่างนี้เพราะว่ามีเนื้อครีมที่บางเบาคุมมันกันเหงื่อ
และที่สำคัญ
ไม่ต้องกลัวเยิ้ม
อย่างคุณแม่หรือพวกเราสี่คนเนี้ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยทาทับเครื่องสำอางได้
ได้เลย
ใช้เลย
ตั้งแต่คุณแม่แนะนำโจลิน่าพลัสให้หนูนะหนูใช้แล้วหนูรู้สึกเลยว่าหน้าที่มันมีฝ้ามันแลดู
จางลง
จางลงแล้วหน้าก็
ยังทักเลยบอกว่าเฮ้ยพี่สุไปทำอะไรมา
นี่อีกอย่างหนึ่งนะที่ตักชอบนะคุณแม่สีผิวเข้มๆอย่างหนูนี่นี่ทาไปเลย
สีผิวขาวๆอย่างคุณแม่
สีผิวไหนก็ได้ มันจะกลืนไปกับสีผิวนั้นเลย
ทั้งวันนะคุณขาเนี่ยออกแดดนะทาเดี๋ยวทา
หลายๆคน
ไม่มีรอยไม่มีวอก
ทำไมดาราพวกนี้ทำไมเขาดูสวยเขาดูใสเขาดูแลดูผิวเด้ง
เขาก็มีตัวช่วยเนาะคุณแม่
นี่ไงคุณผู้ชมเรากำลังบอกความลับอยู่อ่ะคุณไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะอีกอย่างหนึ่งเขามีนวัตกรรมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมครีมกันแดดโจลิน่าพลัสเนี่ยถึงสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้เพราะว่านวัตกรรมที่มีชื่อว่า encapsulation อันนี้แหละมันจะช่วยเก็บกักความอิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยทำให้เราผิวแลดูสดใสตลอดทั้งวันเพราะว่ามีผลไม้ ที่มีชื่อว่าคาคาดูพลัม อันนี้เนี่ยเขาใส่ให้คุณแบบเต็มๆเลย
สุดยอดวิตามินซี
คุณแม่เรามาอย่างนี้ทุกคนบอกว่าถ้าดีจริงอย่างนี้เนี่ยอยากได้โปรหนักๆเลย
พร้อมยังพร้อมพร้อมยัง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 ลูกฟังนะฟังนะโปรของเราวันนี้นะ มีในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นบอกตรงนี้เลยพร้อมยังแล้วอยากได้โปรอยากได้โปรฟัง
หยิบโทรศัพท์ก่อนเลยดีกว่าหยิบโทรศัพท์ก่อนเลย
คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วทำใจร่มๆวันนี้นะซื้อ1หลอดแถมอีก1หลอดค่ะเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเองและเดี๋ยว50 สายแรกที่โทรเข้ามา50 สายที่โทรเข้ามาตอนนี้นะเราแถมให้อีก2ซอง เท่ากับว่าได้2หลอดบวก2ซองซื้อ1ได้ถึง4ในราคา999 บาทเท่านั้นเอง
ปกตินะ2หลอดกับอีก2ซองเนี่ยคุณต้องจ่ายถึง 2,718 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายแค่
999 บาทเท่านั้นเอง
โทรศัพท์เลยนะจ๊ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 020300033
หรือว่า Line add นะคะมี at ข้างหน้านะคะโจลิน่าพลัสนะหรือว่า search ทาง Google พิมพ์คำว่าครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะมีทุกช่องทางคุณสามารถซื้อได้เลยเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศเพราะว่าทางโจลิน่าพลัสเขาจ่ายค่าส่งให้เรียบร้อยแล้ว
เก็บเงินปลายทาง สั่งไปให้แม่สัก10หลอด เก็บเงินที่แม่
ต้องบอกนะคะว่าคุ้มมากปกติหลอดเดียวนี่ราคา 1,290 บาท
ใช่แล้วค่ะ
นี่ได้2หลอดแถมแบบซองอีก2ซองแล้วก็ซื้อ1ได้อีก3เท่ากับ4ชิ้นนะคะ
ใช่แล้วในราคา 999 บาทคุณผู้ชมซื้อ1ได้ถึง4เลยบอกเลยนะขนาดซองเนี่ยพกพาได้ง่ายมากคุณผู้ชมจะไปเที่ยวทะเลนี่ก็พกได้เลยแล้วทาได้หลายครั้งด้วย
บอก
เบอร์โทรอีกครั้งนะคะ
02ลูก 02 030 0033
นี่ add นะคะโจลิน่าพลัสนะหรือว่า search ที่ Google ก็ได้นะลูกแล้วก็พิมพ์คำว่าครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
เขาจะได้บอกว่าสาวใต้หน้าพองหน้าพอง
พูดเหมือนมอน
พูดเหมือนมอน
หรือจะเป็นมอนนะคะ
วันนี้ได้เคล็ดลับเสริมเฮงและเสริมสวยจากสี่แม่ไปแล้วเอารีบหยิบโทรศัพท์มาสั่งซื้อโปรดีๆแบบนี้กันด่วนๆเลยนะคะและถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเมืองคอนมาวัดเจดีย์มาขอพรไอ้ไข่แล้วอย่าลืมแวะมาชิมความร่อยแรงของขนมจีนปานี่กันด้วยนะจ๊ะมาไม่ถูกโทรถามทางตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
หมดเวลาแล้วนะคะก่อนจากการคำคม
อยากจะบอกทุกคนนะคะเรื่องงานเนี่ยมึงลาบ่อยแต่เรื่องอ่อยมึงไม่พักเลย
เวลาหมดแล้วนะจ๊ะไว้พบกันใหม่นะคะผู้หญิงทำมาหากินนะคะทางช่องONE31เวลาบ่ายโมงตรง
ใช่แล้วค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันเสาร์ผู้หญิงทำมาหากินปังปังปัง
ใช่แล้วค่ะ
11:45 วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ โชคดีโชคดีรวยรวยรวยทุกคนรวยรวยรวย
เดินทางมาครั้งนี้นะคะลืมไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณแอร์เอเชียค่ะขอขอบคุณครีมกันแดดโจลีน่าพลัสค่ะและขอขอบคุณโรงแรมที่พักของเราค่ะโรงแรมสิชนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน